สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง AEY Auto Import นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เอจะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับเจ้า Alphard นะคะสุดหรูผู้พิทักษ์สำหรับครอบครัว ซึ่งคันนี้นะคะมีการ wrap สติกเกอร์ใสทั้งคันนะคะ และเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังด้วยในเรื่องของทำไมเจ้า Alphard คันนี้ถึงสมควรที่จะ wrap สติกเกอร์ใสกันนั่นเองนะคะ ทุกท่านนะคะ ก็วันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับ Alphard เนี่ยหลายคนที่กำลังมองหาอยู่นะคะ AEY Auto Import ของเรานะคะ ซื้อรถกับเรารับรถได้แน่นอนนะคะ ทุกท่านนะคะ เพราะอะไรเพราะเรามีรถ Alphard เข้ามากันทุกอาทิตย์นั่นเองนะคะ หลายคนไปจองที่อื่นมาอาจจะโดนเทจองรถแล้วไม่ได้รถถ้าไม่อยากโดนเทก็มาหาเอสิคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะให้ชมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Alphard คันนี้เนี่ยคือมีการ wrap สติกเกอร์ใสนะคะ ทั้งภายนอกและก็ภายในด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันนะคะ อันนี้นะคะเราจะแยกกันเป็นว่าอาจจะสามารถที่จะ wrap ส่วนหัวก็ได้นะคะ เฉพาะส่วนหน้านะคะ ป้องกันหินกระเด็นนั่นเองนะคะ ถ้าใครบอกว่าอุ้ย wrap ทั้งคันอาจจะราคาสูงไปนะคะ ก็สามารถที่จะป้องกันพวกหินกระเด็นได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วข้อสำคัญนะคะสำหรับการ wrap นะคะ พวกกระจังหน้าเห็นไหมคะว่าตรงเหล่านี้จะมีแบบโอ้ซีกซีกเยอะมากเลยเนาะซีกซีกเยอะมากเลยนะคะ อันนี้คือ wrap สติกเกอร์เนี่ยคือทุกชิ้นเลยนะคะ เอาละค่ะ ถ้างั้นมาดูข้างในกันนะคะคันนี้นะคะมีการ wrap ด้านในด้วยนะคะ ดูเลยนะคะว่า wrap ส่วนไหนกันบ้างนะคะ คือเขาบอกว่า wrap ภายในเนี่ยเพื่อป้องกันการเป็นรอยนะคะ จากมือของเราเองนะ อย่างเช่นเราใส่นาฬิกาใส่แหวนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือป้องกันรอยขีดข่วนจากคนที่นั่งบางทีไปโดนตรงนั้นโดนตรงนี้แล้วเป็นรอยนะคะ อันนี้ก็คือสามารถที่จะป้องกันได้นะคะค่ะนะคะ ก็ wrap ภายในนะคะ ต้องพูดเลยนะคะว่าราคาสุดคุ้มนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งได้ชิ้นส่วนตรงไหนบ้างอ่ะมาชมกันนะคะ เอาว่าตรงไหนที่เป็นส่วนของลายไม้นะคะอ่าตัวนี้นะคะก็คือเป็นลายไม้เมเปิลสีดำตัวนี้นะคะ ทั้งคันเลยเนี่ยคือ wrap หมดเลยนะคะสำหรับลายไม้พร้อมหน้าจอที่เป็น touch screen ที่โอกาสที่จะเกิดริ้วรอยมากที่สุด เพราะว่าเรามีแตะมีนู่นมีนี่มีนั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ทำด้วยนะคะแล้วก็ตรงตรงคอนโซลนะคะ ตรงแผงตรงนี้นะคะ ตรงหน้าจอแสดงผลนะคะ นี่เลยค่ะเนี่ยพวกเหล่านี้นะคะ อันนี้ก็คือจะ wrap หมดเลยนะคะ พร้อมกับตรงนี้ด้วย คันนี้ติด Wi-Fi Charge ไว้ด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะรถ Alphard เนี่ยที่หลาย ๆ บ้านจะต้องมีนะคะ เมื่อไหร่ที่คนเรามีความพร้อมนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าบ้านหลังนั้นนะคะ จะมีรถตู้ Alphard จอดอยู่ เพราะว่ามันเป็นรถครอบครัวนะคะ ที่เดินทางสะดวกสบายไปไหนมาไหนนะคะ ก็โอ้ยสะดวกสบายแล้วก็ไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ทุกท่านจะเห็นเลยว่าขับๆเนี่ยเราจะเจอ Alphard เต็มท้องถนน Alphard ถือว่าเป็นรถตู้ นำเข้าที่ขายดีติดอันดับหนึ่งในประเทศไทยนั่นเองนะคะ ด้วยในเรื่องของรูปลักษณ์ที่สวยงามนะคะ พร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกแบบครบครันนะคะ แล้วก็เวลาเดินทางไกลมีความนุ่มนวลมากนะคะ ไม่เหนื่อยทั้งผู้โดยสารและผู้ขับขี่นั่นเองค่ะ นี่เลยแล้วก็ไปไหนกันได้หลายคนมากนะ มีความสุขกันทั้งคันรถเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการ wrap สติกเกอร์ใสมีดีอย่างไรนะคะ และเขา wrap กันแบบไหนที่เอ๋บอกว่าเป็นการ wrap ที่สติกเกอร์ตัดออกจากคอมพิวเตอร์ทำให้รถเนี่ยนะคะ เวลาที่ถึงเวลาปุ๊บถ้าเราจะลอกออกนะคะรถจะปราศจากรอยคัตเตอร์นั่นเองค่ะทุกท่านนะคะ นี่เลยค่ะสวยงามนะคะ แล้วก็ฟิล์มหนาด้วยนะคะ เป็นฟิล์มที่มีคุณภาพที่มีความยืดหยุ่นสูง และซ่อมแซมตัวเองได้นะคะ ฟิล์มเนี่ยจะมีตั้งแต่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไมครอนจนถึง สองร้อยสามสิบ ไมครอนนั่นเองค่ะ ทุกท่านนะคะเอาละค่ะ ไปชมขั้นตอนกันเลย พร้อมกับข้อดีของการแรปสติกเกอร์ใสกันค่ะ เห็นหรือยังคะว่าทำไมหลายๆคนถึงเลือกใช้ การแรปสติกเกอร์ใสกับรถยนต์นะคะ เพราะว่ามันเป็นรถที่เรารักนะคะ ที่ควรจะปกป้องริ้วรอยนั่นเองนะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาจองคิวกันได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 หรือ แอดไลน์ at AEY Auto นะคะ รถรุ่นอื่นๆก็สามารถที่จะเข้ามาทำได้นะคะ ที่เรานะคะ AEY Auto Import ของเราเป็นศูนย์ wrap สติกเกอร์ที่โชว์รูมเราเลยนะคะ One Stop Service by AEY Auto ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ